เพื่อนคนอื่น
แต่ก็ไม่ได้เคืองวีใช่ไหมที่โพสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคืองเพราะ
เออ
เออ
ว่าวีเขาก็เหมือนเล่นๆกันเพื่อนคนอื่นก็เขียนเล่นกันอย่างนี้
จริงเหรอ
เออเออ
มากกว่าเวลาวีไปโพสต์กับเด็กๆเนี้ยต้าก็ไปตามโพสต์ตามว่าตามคอมเมนต์อะไรประมาณ
ครับ อ่า
จริงๆผมว่ามันเป็นประเด็นเพราะว่าวีอยู่ดีๆวีดันลบรูปออกไง
เนี้ยค่ะ อ่
อ๋อ
วันหนึ่งลบรูปออกคน
า
นักข่าวก็เลยรู้สึกว่ามันคงเป็นเรื่องจริงก็เลยต้องลบอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แค่นั้นคือกีตาร์เดี๋ยวดูภาพโพสต์ในอินสตาแกรมรูปลูกนะครับแล้วก็บอกว่าอะไรนะสองคนแม่ลูก
เออ ครับ ครับ นอนแบบเหงา
นอนแบบเหงาๆใช่ไหมคนก็เลยตีความไปโน่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ
อืม
คือจะบอกว่าต้องขอประทานโทษจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบจริงๆคือแบบคอมเมนต์มาแล้วก็ให้กำลังใจต้ามากเลยนะคะแต่ต้าไม่มีแบบเหมือนแบบอินสตาแกรมหรือว่าเข้าไปโพสต์เพราะต้าช่วงเนี้ยยุ่งค่อนข้างมากเพราะต้ามีงาน
เออ อืม ครับ
ฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็คือว่าอย่างวันนี้ค่ะคือวันที่เต็มๆไปนอนแล้วบ้านที่บ้านเนี่ยไฟดับทั้งเขตของเขตที่ต้านอนอ่ะ
ฮะ
รามอินทรา
รามอินทราค่ะวันนั้นไฟดับแล้วต้าเพิ่งอัดรายการเสร็จกลับมาบ้านพี่เลี้ยงก็พาเต็มๆเนี่ยนอนอยู่ในรถ
อ่า ครับ อืม
นอนประมาณในรถประมาณชั่วโมงหนึ่งต้าก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะลูกก็ร้องพอออกจากรถลูกก็ร้องพอร้อนแล้วก็ไม่สบายด้วย
อืม
อืม
แล้วก็จะทำยังไงดีก็เลยก็เลยนึกออกว่าเรามี gift voucher อยู่ก็เลยไปนอนที่โรงแรมพอไปนอนที่โรงแรมเสร็จก็เลยโทรหาคุณเตอร์เฮ้ยเตอร์โรงแรมโอเคนะอะไรประมาณเนี้ยอยากให้พ่อ
ครับ ครับ
คือพอดีกับวันนั้นที่ผมเองก็ต้องไปนอนบ้านคุณแม่เพราะว่า
มานอนด้วย
อ่า
ต้องแยก
แยกกับตั้งตากับเติมเต็มเพราะว่าตั้ง
สองคนเพราะว่าไม่
โอ้
ไม่สบายทั้งคู่ตั้งตาไม่สบายก่อนเดี๋ยวถ้าไม่หยุดนอนกับเติมเต็มด้วยก็
สบาย เดี๋ยวติดกัน
อืม
ทุกอย่างมันบังเอิญมากเลยอะ
จะติดกัน
ครับ
แล้วก็เหมือนแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็แบบนอนเหงาเหงาก็เหมือนนอนเหงาเหงาคิดถึงคุณเตอร์
ครับ
อ่า
อะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นเหมือนประเด็นขึ้นมาพอเสร็จปุ๊บอีกวันข่าวลงอุ้ยตายคือด้วยความที่ไม่ทันคิดนะคะนึกออกปะคะคือเรา
ครับ ครับ
feel ประมาณแบบ feel โพสต์ไปว่าอารมณ์คิดถึงสามีนะคิดถึง
อ่า
อ่า
ลูกนะอยากให้อยู่มานอนโรงแรมก็นอนครอบครัวอะไรประมาณนี้มากกว่า
อ่า แหมที่เราโพสต์คนจะไม่เห็นเข้าใจผิดเลยนะ
อืม ใช่ผมเคยโพสต์ว่าเอ้ยเขาอยู่คนเดียวบอกแฮ่เบาๆหน่อยลูก
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลืมบทนะลูกนะ บทยาวนะคะวันเนี้ย
ไอ้
พี่
ยังไง โพสต์ว่านะ
ผมเคยโพสต์ลงอินสตาแกรมปวดหัวมากเลยคือโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้วก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้เหงาจังเลยมีใครจะคิดถึงเราไหมเนาะ
ไม่มีใครสนใจ
คนก็บอกโอ้แจ็คเอ้ยเบิกเพ้อเฮ้อะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ไม่มีใครแบบว่ามามองเราดี
แล้วนี่เขาจับหลายภาพมาชนกันหมดไง
ใช่ ใช่ครับผมมันเลยเป็นประเด็น
ก็เลยเป็นประเด็น
ใช่ก็เลยเป็น
เออ
แต่ถ้าเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไร
ประเด็น
อืม
ต้องเคลียร์เพราะมันไม่มีประเด็นนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนอาจจะเข้าใจผิดยังไงเชื่อว่าสื่อเอง่ก็คือพอคนนึงเข้าใจผิดปุ๊บมีการคุย
ใช
อ่า
กันต่อแล้วก็เลยมันทับถมไง
ครับ
มันเพิ่มพอกพูนไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็เนี่ยแหละครับไม่มีอะไร
ใช่ใช่
ใช่แต่ก็ยังยืนยันค่ะ
แต่ก็ยังดีที่สื่อยังเข้าใจนะตอนนี้ผมจะโดนเฉพาะในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
อ่า ว่า
โอ้โหเละ
ผมไม่ได้อ่านเลยเขาว่าไงบ้างเขาบอกว่าเป็นพ่อที่ไม่ดีเหรอ
เละเลย เละ
ไม่คือภาพครอบครัวต้าเนี่ยค่ะคือต้องขอบคุณทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาในคือต้าอ่านไม่ได้บ่อยนะคะ
จากกินนม
ครับ
ก็คือบอกว่าเขาบอกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นภาพที่น่ารักอะไรประมาณนี้แบบบางครอบครัวก็ยึดเป็นตัวอย่างก็บอกว่าพอยังมีภาพเหล่านี้ขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอโทษกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันที่คุณขอโทษนะคะ
ครับ อืม ครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรลูกมา
มาแจ็ค
อุ้ยเดี๋ยวลูกร้องมากกว่า
แล้วมาหาพ่อมาลูกมา
ให้พี่เลี้ยงให้
จะดีแล้ว
โอ้ไม่
พี่เลี้ยง
โอ้
ร้อง
ไม่ร้อง
เดี๋ยวเจอหน้าแจ็คยิ่งร้อง
กลับหาแม่เหอะ
เอามาเอาไปเอาเต็มๆไปเลยเอาเต็มๆไปเลยโอเค
ไปไป อ่า
แล้วก็
เขานึกว่าเป็นซาตาน
อ่ะพี่ ก็ประมาณก็ถึงไหนแล้วนะคุณดี้
พี่ขอโทษ
คือข้อความในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาว่าเตอร์เยอะมาก
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าต้องขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบส่งมาให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
แล้วบางคนที่เรียกได้ว่า เข้ามาว่าคุณเตอร์อะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเราเป็นห่วง
ครับ ครับ
ครับ
ครอบครัวเราอยากจะให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความสุขแล้ว
อืม
ครับ
กลับมาเหมือนเดิม
อืม
แต่ก็คือว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่เราเล่นกันยังไงก็ต้องขอโทษด้วยละกัน
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ ยังยืนยันละกันว่าครอบครัวของเรายังแบบมีความสุขยังรักกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจดจำภาพครอบครัวของเราอย่างนี้ไปอีกนานๆนะคะ
ครับ
อืม
นะครับก็ดีใจนะฮะก็ไม่เป็นอย่างที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ขอฝากเรื่องนี้ไว้หน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
เป็นอย่างมากกับโครงการ Gifts for All นะครับกับทาง
เช้าดูวูดดี้ อ่า
Giffarine เนี่ยนะฮะ
ฮะ
และตอนนี้กลับมาอีกครั้งแล้วล่ะครับโครงการ Gifts for All นะครับครั้งที่3แล้วล่ะครับแจ็ค
ครับผม
ปีนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกปีที่พิเศษมาก
ฮะ
ที่เราร่วมกับทาง Giffarine ต้องบอกว่าเราได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้มากมายเพียงแค่คุณผู้ชมเขียนเรื่องราวของคุณนะครับว่าคุณอยากจะส่งมอบความรู้สึกดีๆ
ครับ ฮะ
ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นไม่กล้าบอกหรืออาจจะเป็นใครสักคน
ครับ
ที่คุณตามหา
อ่า
และไม่เคยเจอมาตลอดชีวิตพร้อมเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะทำสิ่งนั้นนะครับให้กลายเป็นจริง
ครับ อืม
ส่งเรื่องราวของคุณมาหาเรานะฮะที่ Woody Gifts เนี่ยแหละฮะอีเมลนี่เลย @woodytalk.com
โอ้
ต้องขอบอกว่าเรื่องราวที่ประทับใจจะกลายเป็นความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณอย่างแจ็คเนี่ย
อืม อย่างผมอาจจะส่งเป็นแนวว่าผมอยากมีแฟนหาแฟนให้ผมหน่อย
ทางเราก็จะอ่านพิจารณาก่อนว่าเรื่องราวคุณน่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็จัดเต็มเลย
อืม อ่า ใช่แต่มีวงเล็บด้วยนะฮะแฟนที่ว่าเน้นหน้าพริตตี้นิดนึง
ว่า
โอ้โห
อะไรอย่างงี้เลือก
ซึ่ งเราจะจัดให้เลยในช่วงหน้า
จริงเหรอฮะ
น้องหญิงแย้ไง
อ๋อ
มาไวไหม
มาไวมาก
คุณเป็นผู้ช่วยที่เก่งมากคุณโยนเข้าสคริปต์ได้แบบเนียนมากตลอดเวลาเลยคุณแจ็ค
ครับผมนะ
อันนี้ก่อนยกตัวอย่างก่อนสมมุติคุณต้องการแฟน
ครับ
เราก็จะจัดให้คุณแต่แบบยิ่งใหญ่
อืม
แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบที่คุณไม่คาดคิด
ได้เลยครับ
อะไรประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมส่งเรื่องราวของคุณมาไวๆแล้วกันนะครับ
ครับ
8:14 น.เดี๋ยวเราให้ครอบครัวของคุณเตอร์คุณต้าพักก่อนดีกว่านะช่วงหน้ากลับมาคุยกับพริตตี้ตัวแม่ศัลยกรรมหญิงแย้นนทพรคุณผู้ชมที่เธอจะมาบอกวิธีกำจัดโรคจิต
ได้ครับ อ่า
แบบง่ายๆนะครับแต่ได้ผลและฉายาล่าสุดของเธอคืออะไรนะฮะ
พริตตี้เงินล้านครับผมเธอทำได้ยังไงนี่นะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
กรรม True Move H ชวนคนไทยเปลี่ยนเครื่องเป็น 3G Plus แรงทั่วไทย ต้องบอกเลยนะครับว่าหลาย ๆ จังหวัดที่ผ่านมา โอ้โห ได้ข่าวว่าผลตอบรับจากพี่น้องแต่ละจังหวัดนั้นดีมาก ๆ ซึ่งวันนี้ครับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีจะได้ไปร่วมกิจกรรมกันเป็นวันแรก
ครับ
ที่บิ๊กซีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนเสิร์ตจะมีในวันอาทิตย์ที่ 30 กันยานี้ ที่ลานทุ่งศรีเมืองนะครับ
อ่า
งานนี้ใครที่มาจะได้เจอกับพระเอกป๋อณัฐวุฒิมีนิววงศกรนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย
ครับ
คุณผู้ชมคนไหนที่ว่างช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยละกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
มาถึงช่วงที่แจ็ครอคอยครับกับพริตตี้ตัวแม่ศัลยกรรมที่ก่อนหน้านี้เธอเคยมาบอกเราแล้วครับว่า
เออ ครับ
ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตของเธอมาแล้ว
อืม
มาคุยกับเธอกันเลยดีกว่านะครับคุณ
ครับ
หญิงแย้นนทพรนั่นเองนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามีภาพ before and after นะครับเปรียบเทียบหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนี่ก่อนทำคือก่อนคือภาพซ้าย
ครับผม โอ้
หลังทำคือด้านขวา
หน้า before โหดมาก โอ้ยหญิงแย้ขับแรงไปอ่ะ ไม่คือผม ไม่คือผมพูดตรงๆไม่โหดคือหมายถึงว่า
ทำไมใช้คำว่าโหดเลยอะคะ
ผมไม่เคยเจอใครมาร่วมรายการและขำขนาดนั้น สมมติเอาใหม่นะเอาใหม่ คุณเล่นเป็นหญิงแย้นะ
เออ
โอ้ภาพ before โหดมาก
โอ้ ขำดังมากครับ
หลังจากที่ออกรายการของเราไปเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวเองอีกไหมครับ
ฮะ
ก็วูดดี้พลิกชีวิตค่ะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นบ้างหญิงแย้
วอดอวอดอ
ก็คือจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะวันที่มาออกรายการวูดดี้
ครับ
นะคะเช้าดูวูดดี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยยาก็ไป cast ซีรีส์นะคะสถานีบานฉ่ำ
ครับ
แล้วก็ได้แสดงเรื่องนั้น
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้ เออยินดีด้วยยินดีด้วยเออมา
ค่ะเดี๋ยว
ไปสนแล้วไม่ไหวแล้วมา
เดี๋ยวก่อนต้อง
ยาวเลย
เฮ้ย
พี่คะ
ยังไง
พี่ถามเลยผมไม่
คือตอนนี้ศัลยกรรมหมอเถื่อน
อ่า
ค่ะ
ที่กำลังดัง
ใช่ค่ะ
ตอนเราคุณจะนั่งฝั่งนู้นใช่ไหม
ผมเพิ่งคบกันครับแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่มีลูกกันครับ
โอเค คุณแย้เคยทำศัลยกรรมกับหมอกระเป๋าไหมมีไหม
ครับ
เคยค่ะเปล่าค่ะเคยไปนั่งดูไม่ใช่
ยังไงยังไง
ไม่ค่ะคือเคยเห็นกับตาเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่เรียนด้วยกันอักษรศาสตร์เหมือนกันปรากฏว่าอยู่ดีเขาก็แบบเหมือนกับเปิดเหมือนกับเว็บแคมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดโชว์เลย
ห้องอะไรอ่ะ เหรอ
ที่โชว์เลยเหรอ
ฉีดจมูกให้กับเด็กม.ปลายซึ่งแบบยังงงมากว่าเฮ้ยเธอเรียนอักษรศาสตร์แต่เธอมานั่งฉีดจมูกให้กับเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ย
เออ
ใช่ตกใจมากแต่คือเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราแบบไม่มีอำนาจหน้าที่อะค่ะ
ใช่
อันตรายมากนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ใน
อันตรายนะครับ
ใช่ใช่
ช่วงนี้นะครับถามแย้หน่อยดีกว่าว่าในร่างกายเนี่ย ทำอะไรบ้างเพิ่มอีกมีไหม
อะไรที่ไม่ได้ทำดีกว่าดูจากหน้าแล้ว
แต่ว่าอายนะคะเพราะว่าตอนวันที่9
อ่า
ครับ
มกราคมที่ว่ามาคุยกับพี่วูดดี้บอกว่าจริงๆจะไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ เขาสัญญากับผมแจ็ค
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว
ครับ
ตั้งปณิธานเนี่ยในรายการบอกเลยว่าพริตตี้ตัวแม่ศัลยกรรมเนี่ยจะหยุดเว้นวรรค
อืม
นะครับจากการทำศัลยกรรมตกลง
เออ
อ่า
ยังไงฮะ
เออคืนคำค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าไปเล่นสถานีบานฉ่ำแล้ว
ไปทำ
ครับ
ก็รู้สึกว่าหน้ายังไม่เป๊ะ
อ่า
ก็คือไปทำตามาเพิ่ม
ทำตามทำอะไรฮะ
แต่จริงๆแล้วแทบจะเหมือนเดิมเลยนะคะเพราะว่า
กรีดหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ไปกรีดเพื่อเอาไขมันใต้หนังตาบนออก
โอ้ผมเคยเห็นสดๆเลยแบบเขาจะดึงหนังตรงเนี้ยครับ
ใช่
ซึ่งวันนั้นผมไม่ได้ไปด้วยผมให้เธอไปเองครับผม
ใช่ค่ะวันนั้นไปส่งเฉยๆค่ะขอบคุณมากนะตัวเอง
อ๋อ นี่ก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าย้ายทำศัลยกรรมยังจะทำกับหมอที่เป็นแฟนหรือเปล่าครับ
ครับ
คนเดียวกันนี่คุณยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
คนเดิมค่ะ
มีแฟนแล้วเหรอ
คุณนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนี่
นี่ไง
โอ้
กลับมาแล้วเอ้า นี่แฟนเขาเป็นหมอ
อ๋อครับผม
นะฮะ
ค่ะ
นี่
หน้าคล้ายๆคุณอ้ำอติชาติ
แหมพี่อ้ำ
นะครับ
กินเยอะไปหน่อย
<laughs> พี่อ้ำมาที่จ้า
แต่ถ้าเกิดว่านะฮะวันไหนที่
ครับ
ไม่คุยกับคุณหมอแล้วคุณแจ็คก็รอคอยอยู่นะครับ
ค่ะแต่ว่าไม่ต้องนั่งตักใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถึงขนาดนั้น
อะไรครับผม
ค่ะ
แจ็คเขาอยากจะทราบเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
ตอนต้นรายการผมเกิดมาใช่ไหมว่าคุณมีวิธีกำจัด
ครับ
กำจัดโรคจิต
โรคจิตคุณผู้ชมมันคือยังไง
อืม
ก็มี5ข้อนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยช่วงที่เรากำลังถ่าย
ครับ
<laughs> มีคลิปด้วยอ่ะช่วงถ่าย
อันนี้มีคลิป
ว่า
ภาพเนี่ย
ประกอบ
ทำเป็นคลิปด้วย
ใช่ค่ะอย่ามองเพลินนะคะให้มองซ้ายมองขวาทีนี้ถ้าสมมติว่าไปสบตาโรคจิตเมื่อไหร่เนี่ยให้จิกตาใส่มันก่อนเลย
จิกตาใส่ก่อนเลย
ใช่เราต้องชิงทำมันก่อน
อ่า
อันดับแรก
ก่อนที่มันจะทำเรา
เวลามองช่างภาพอย่ามองเพลินนะ
อืม
ใช่
อันดับสองครับ
ถ้าข้อหนึ่งไม่ได้ผลนะคะให้เราไปบอกคนรอบข้างว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ให้หาวิธีป้องกันให้คนรอบข้างช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก organizer หรือว่าเป็นเพื่อนพริตตี้ด้วยกันอะไรพวกนี้
อ่า
อันนี้เคล็ดลับของพริตตี้
อ่าเราพิตตี้
ไม่ใช่คนทั่วไปนะครับ
ใช่จริงๆคนทั่วไปใช้ได้นะ
ข้อ3 ครับ
ข้อ 3ถ้าสมมติว่าโดน ลวนลามเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบแจ้งตำรวจ
ครับ
หรือว่าผู้ชายตัวใหญ่ๆก็ได้
อย่าเน้นตัวใหญ่มากครับ
โทรหาแจ็คเลยแล้วกันนะฮะ
<laughs> ครับผม
ข้อ4ครับ
<laughs> ข้อ4นะคะถ้าเกิดว่าคนโรคจิตมาประชิดตัวให้เตะที่จุดยุทธศาสตร์
อ่า โอ้โห
ตรงไหนอ่ะ
ก็คือ
ตรงนี้เลยครับน้องชาย <laughs> น้องชายนะครับ
<laughs> นั่นแหละค่ะพวงสวรรค์
ข้อ 5 ครับ
ข้อ5 ครับ
แล้วก็จิ้มตาด้วย ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายครับ
ถ้าสมมุติว่าโดนโรคจิต sex phone ใส่
อ่า
ให้เรา sex phone ตอบ
ฮะ
อ๋อเหรอแล้วเขาจะทำไง
แล้วมันจะแบบว่ามันจะอึ้งว่าเฮ้ยทำไม
ไม่อึ้งอ่ะไม่อึ้งเอาเบอร์พี่มาเลยไม่อึ้ง
<laughs> จากเบอร์กลางรายการเลยดี
เขา
อ่า
ไหมคะ
อาจจะหนีไปเองใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใช่เขาอาจจะแบบว่าอ้าวนี่โรคจิตกว่าเราอีก
เออ
หนีดีกว่าอะไรพวกนี้
ล่าสุดต้องขอบอกว่าเธอได้รับฉายาพริตตี้เงินล้านคุณผู้ชมมาจากไหนครับ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วแต่ละงานของพริตตี้เนี่ยไม่ได้ว่าได้ล้านเลยนะคะคือได้แบบว่าอ่ะ3 4 5 พันอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่าฉายานี้มาจากการที่ว่ายารู้จักวิธีการออมเงิน
ครับ อืม
ก็คือยาจะรู้จักการลงทุนนะคะยาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ อืม
หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเล่นหุ้น
ครับ
อ่า
นะคะแต่ว่าวิธีการลงทุนของยาก็คือจะลงทุนระยะยาว
ครับ
อืม
เป็น investor นั่นเอง
เธอเป็นนักลงทุน
ใช
ได้ครับ
นะครับเอาละครับวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ที่
่ค่ะ
3 แล้วนะครับตั้งแต่ที่เราเปิดโครงการให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะมีสุขภาพดีและมีความมั่นใจในรูปร่างเนี่ยเข้าร่วมแคมเปญ
ครับ
New You กับ Pro Slim
ครับ
และ Choco Shape นี่เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมเหลือเวลาการส่งเรื่องราวเข้ามาร่วมแคมเปญอีกเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น
ครับ
และตอนนี้เรื่องราวที่ส่งเข้ามาก็เยอะมากวันนี้เอาสักเรื่องแล้วกันนะครับ
ฮะ ได้ครับผม
เรื่องราวที่เราจะเล่าวันนี้เนี่ยเป็นของคุณนี่แหละครับคุณผู้ชมนะฮะเราได้คัดเรื่องหลายๆคนนะ
ฮะ
เรื่องตัวอย่างนะครับเป็นเรื่องของคุณจิตพิสุทธิ์ทองพลายหรือว่าคุณชมพู่นะ
ใช่คุณชมพู่เนี่ยฮะตอนนี้เขาอายุ 20 แล้วฮะน้ำหนักเนี่ย
ครับ
72 ครับผมสูง 162 เซนติเมตรนะฮะตอนนี้สาเหตุหลักๆเลยนะฮะที่เธออยากจะลดน้ำหนักเนี่ยก็เพราะว่าตอนเนี้ยเอวหนามากใส่กระโปรงทรงเอเนี่ยทรงเอไม่ได้นะฮะเวลาไปเรียนนะฮะ
แล้วเนี่ยทรงอะไรอะ
ต้องใส่ทรงพีทอย่างเดียวฮะทรงพีทที่เห็นใช่
ทรงพรีตอ๋อนี่เขาเรียกว่าทรงพรีตนะฮะ
ใช่แต่ใส่ทรงเอแล้วจะดูเซ็กซี่กว่า
แต่ใส่ไม่ได้
อะไรประมาณครับผม
ไม่เกี่ยว
นอกจากนะฮะยังบอกเพิ่มมาอีกนะครับว่าตอนนี้เป็นไมเกรนบ่อย
ครับ อืม
เป็นตะคริวบ่อยมากๆปวดขาแล้วก็เหนื่อยง่ายตอนนี้ตัดสินใจแล้วที่อยากจะลดน้ำหนัก
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะครับอย่าลืมส่งเรื่องราวเข้ามาร่วมแคมเปญกับเรานะครับไม่ยากไม่ยากนะฮะเนี่ยแหละฮะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเนี่ยแหละฮะเหลือเวลาโอ้ยเหลือเวลาแค่อาทิตย์เดียวเหรอครับเนี่ยทีมงาน
ใช่ครับ
โอ้คุณสามารถที่จะส่งคลิปนะครับหรือว่าภาพถ่ายของคุณพร้อมบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้แหละครับแล้วก็แรงบันดาลใจว่าทำไมถึงอยากหุ่นดีและสุขภาพดีเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้
ครับ ครับ ใช่ ได้
หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ woodytalk.com รอช้าไม่ได้นะครับเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วอย่าลืมนะครับดื่มก่อน
ครับ อ่า ดีนะ
ดีนะพักกันแป๊บหนึ่งครับ ก่อนจะปิดท้ายรายการในเช้านี้ต้องขอบอกว่าที่นี้ในรายการเกิดมาคุยนะครับคุณจะได้พบกับครูสอนภาษาอังกฤษที่เปรี้ยวและเก๋ที่สุดในสยามประเทศคุณครูลูกกอล์ฟ
ครับ
เราเห็นภาพเขาตามสื่อต่างๆแต่ไม่เคยรู้จักตัวตน
ครับ
นอกจากภาพลักษณ์การสอนที่หลายคนบอกว่ากระแดะ
กระแดะ
ซึ่งขัดกับบุคลิกของการเป็นครู
ใช่ไม่กระแดะนะฮะดูจากภาพไม่กระแดะนะ
ไม่แต่ก็ทำให้ มีสีสันนะ
และการใช้ชีวิตในสังคมที่ต้องถูกตราหน้าว่าเสียชาติเกิดเพราะเป็นเพศที่ 3 ลูกกอล์ฟจะรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวอาทิตย์นี้ได้ดูกันแน่นอนเช้านี้ขอบคุณนะฮะครอบครัวของคุณกีตาร์คุณเตอร์ขอบคุณนะฮะคุณออลิเวอร์คุณพาร์ทนะครับและแน่นอนหญิงแย้นะฮะเจ้าแม่ศัลยกรรมที่มาร่วมรายการกับเราในเช้านี้ขอบคุณทั้ง
โอ้ ครับ
1 2 3 4 5 6 ท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
คนที่ 6 พักอยู่
อ๋อตกใจเลย
ลูกพักอยู่นะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ 7:30 น.ทาง Modern 9 TV วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนมีความสุขกันมากๆในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ